มะม่วงในบ้านจ้า ดกมาก มะม่วงสามฤดู ปีนี้ปีที่สอง ดกมากๆ นี่ไปเก็บมะม่วงในบ้านกันจ้ะ นี่ คิดถึงสมัยเราเป็นเด็กน้อยไหมจ๊ะ เป็นเด็กน้อยนี่ไปหาเก็บนำป่าเด้ เวลาจะเก็บมะม่วงนี่ต้องเข้าป่านะ ไปเก็บมะม่วง ทุกวันนี้พัฒนาขึ้น ปลูกไว้ในบ้านเลย มันก็สนุกดีนะทุกคน ตื่นเช้ามาได้เก็บมะม่วงทุกเช้า มีความสุขดีนะ คิดถึงสมัยเป็นเด็กน้อย ฝนตกต้องไปเก็บมะม่วงในป่า ทุกวันนี้ปลูกเอง เก็บในบ้านเราเองจ้า วันได้วันละ 10 20 ลูกก็มีความสุขนะคะทุกคน นี่ดู ดู ดู นี่ บนต้นก็ยังมี ให้ได้เก็บทุกเช้าทุกวันจ้ะ เช้านี้มะม่วงบ้านเราจ้า